ไอยรามอเตอร์ Channel สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ กับแอมมี่และน้องทีมนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะพามารีวิวรถนะคะ ที่เต็นท์รถไอยรา มอเตอร์นะคะ สาขาศรีราชานะคะ เดี๋ยวเราจะพานะคะ ชมโซนแรกเลยนะคะ โซนนี้นะคะ จะเป็นโซน UD Truck แล้วก็จะเป็นโซนนะคะของรถนะคะ Volvo นะคะ หัวเตี้ยนะคะ 440 แรงม้านะคะ เดี๋ยวจะไปชมเลยนะคะ คันแรกเลยนะคะมาต่อที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะคือรถที่เก็บงานรอส่งมอบนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น UD นะคะ 320 แรงม้านะคะ จดทะเบียนปี 2557 นะคะ อันนี้นะคะจะมี 2 คันนะคะ ตอนนี้นะคะรอปล่อยลูกค้ามารับวันพุธเนาะ รอส่งมอบนะคะ ก็จะเหลือว่างอยู่ 1 คันนะคะ ราคาเปิดนะคะอยู่ที่ 1,050,000 บาทนะคะ พร้อมเก็บสีเก็บงานให้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ 1 เดือนนะคะ ผ่อนต่องวดนะคะไม่แพงนะคะ คันนี้อยู่ที่ 25,900 นะคะ 5 ปี 60 งวดนะคะ มาชมรถได้นะคะ ว่างอยู่ 1 คันนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ จะเป็น UD Truck นะคะ ปี 53 นะคะ จดทะเบียนในปี 53 ราคาเปิดนะคะ อยู่ที่ 1,580,000 บาทนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 2558 เนาะ คันนี้จดทะเบียนปี 2558 ราคาเปิด 1,580,000 บาทนะคะ ติดจองแล้วนะคะ มาลำดับถัดไปเลยนะคะ คันนี้ก็ว่างอยู่ 1 คัน ปี 58 เหมือนกันนะคะ จดทะเบียนปี 58 ราคา 1,580,000 นะคะ ตัวนี้ผ่อนต่องวดนะคะ อยู่ที่ 37,000 บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ 5 ปี 60 งวดนะคะ อันนี้จะเป็นรถปี 60 นะคะ ตอนนี้คันนี้ยังไม่เก็บสีเก็บงานนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 1,580,000 ใช่ไหม1,580,000 บาทนะคะ ปี 60 ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ มาชมรถจริงมาฟังเสียงเครื่องได้นะคะ ตัวนี้นะคะ คันต่อมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Volvo FM นะคะ 440 แรงม้านะคะ เรามีทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ว่างกี่คันนะคะ คุณทีม เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ยังไม่จองเนาะ ว่างอยู่ 4 คันนะคะ 5 ไหม 5 คัน แล้วก็จะมี 2 เพลาอยู่ 1 คันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเพลาเดียวนะคะ รถยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานค่ะ 4 คันนี้นะคะ จดทะเบียนในปี 2558 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 2,100,000 บาทนะคะ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ 200,000 ถึง 250,000 อยู่ที่เครดิตลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดดันได้ล้นนะคะ ก็จะไม่ถึงยอดนี้นะคะ อยู่ประมาณ 150,000 นะคะ รับรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้นางฟ้าของเต็นท์นะคะ มีอยู่1คันนะคะ รถเพิ่งมา คันนี้จะเป็น2เพลานะคะ คันนี้มีหมวกนะคะ ตัวนี้นะคะจดทะเบียนในปี 2558 นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะคันนี้เนาะ เป็นเกียร์ออโต้2เพลาตัวนี้เป็น ราคาเปิดนะคะ อยู่ที่ 2,150,000 บาทนะคะ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดันยอดได้นะคะ ตัวนี้งบออกนะคะ อยู่ในงบ 200,000 ถึง 250,000 ไม่เกินนี้นะคะ อันนี้จะเป็นนางฟ้าของเต็นท์นะคะ มีอยู่แค่คันเดียวนะคะ ลูกค้าถามหาเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Volvo นะคะ FH นะคะ 440 แรงม้า คันนี้เป็นหัวสูงนะคะ รถสวยมากเลยนะคะ ทุกคนจดทะเบียนในปี 2560 นะคะ ราคาเปิดนะคะอยู่ที่ 2,380,000 บาทนะคะ มาชมรถจริงได้เลยนะคะ รถสวยมากนะคะ ตัวเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์คีย์บอร์ดนะคะ จะอยู่ตรงหน้าปัดนะคะ ตัวนี้จะไม่มีข้างๆเบาะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมไปโซนไหนดีคะ โซนนี้เนาะ อันนี้จะเป็นโซน Volvo นะคะ คันแรกเลยนะคะจะเป็น 370 แรงนะคะ รถจดทะเบียนในปี 2558 นะคะ เปิดราคามาที่ 1,600,000 บาทนะคะคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ รถที่เต็นท์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันเลยนะคะ ใช้งบออกนะคะ 120,000 ถึง 150,000 นะคะ ไม่เกินนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ คันนี้คันที่ 2 ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นตัวหน้าดำนะคะ ราคาเปิดมาที่ 1,850,000 บาทนะคะ คันนี้ยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บสีเก็บงานให้นะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ ลูกค้า ลำดับถัดไปนะคะ คันนี้นะคะ รถนะคะจดทะเบียนในปี 2558 นะคะ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ราคาเท่ากันกับคันแรกนะคะ 1,600,000 บาทนะคะ ลูกค้า มาชมรถจริงได้นะคะวอลโว่ที่เต็นท์นะคะ มีหลายคันมากนะคะ มีให้เลือกกว่า 30 กว่าคันนะคะ คันนี้เก็บสีเก็บงานแล้วนะคะ รอส่งมอบนะคะ ลูกค้าจะมารับวันจันทร์ ตัวนี้จะเป็น 370 แรงนะคะ ปี คันนี้ปี 58 เนาะ ใช่ไหม หรือว่า 57 ฮะ 58 เนาะ อันนี้รอส่งมอบ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่เก็บสีเก็บงานแล้วนะคะ รถสวยนะคะ มามีสแกนเนียนะคะ อันนี้เป็น P410 นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนในปี 2556 นะคะ เปิดราคามาที่ 1,650,000 บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนต่องวดนะคะ 39,000 นะคะ 5 ปีหรือว่า 60 งวดนั่นเองนะคะ มาชมรถจริงได้นะคะ รถสวยมากเลยนะคะ สวยทั้งข้างนอกทั้งข้างใน อันนี้คือยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ เดี๋ยวค่อยสิขำนะเจ้าขำทำไมนี่ คันนี้เป็นปี 58 เหมือนกันนะคะ 370 เราจะมีเป็นปี 58 นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,600,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นหน้ากระจังดำนะคะ ตัวนั้นจะเป็นราคา 1,850,000 นะคะ ลูกค้ามาลองขับมาฟังเสียงได้นะคะ คันนี้จะเป็น 370 ปี 58 เหมือนกันนะคะ เปิดราคามาเท่ากัน
55ไม่ใช่เหรอ
ไหน 55 เหรอ
ลองดูหน้ากระตัง เอาดูข้างบน น่าจะปี55ใช่ไหม
55 ใช่ไหมมี 55 หนึ่งคันใช่ไหม เปิดราคา 1,380,000 เนาะ55 55 มี 1 คัน แล้วที่เหลือก็จะเป็น 58 อันนี้ก็ 58 อันนี้ก็คือ 58 เหมือนกัน 370 370 จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ทุกคันเลยนะคะ ไม่มีไฮชิปไม่มีออโต้นะคะ ยกล้อนะคะ 1 เพลานะคะ ส่วนหัวน้ำเงิน 2 หัวนี้นะคะ จดทะเบียนในปี 2553 นะคะ ราคาเปิดนะคะอยู่ที่ 1,380,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม อันนี้จะเป็น Volvo FM นะคะ 400 แรงม้านะคะ เกียร์ธรรมดายกเพลาได้นะคะ มาชมได้นะคะ รถจริงสวยมากเลยนะคะ รถยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ คันนี้ 370 นะคะ ปี 58 นะคะ 1 เพลาปี 58
ดูข้างบนเลขหน้าเล่มก่อน
ปี 58 ค่อยเบิ่งแล้ว ส่วนใหญ่ 370 จะเป็นปี 58 หมดเลยค่ะ อะไร แล้วมันจะมี 57 1 คัน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
คันนี้เท่าไหร่อะ
ลองดูหน้าเล่ม
เดี๋ยวดูข้างบนแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม โอ๊ย โอ้ ปี 56 ปี 56 1,480,000 เนาะ ปี 56 อ่ะ 1,450,000 ไหม อันนี้คันนี้เป็นปี 56 นะคะ 1,450,000 นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มคันนี้นะคะ ติดจองแล้วนะคะ ลูกค้ากำลังทำเรื่องอยู่นะคะ จะเป็นรถในปี คันนี้จะเป็นรถในปี 2557 นะคะ มันมี 57 หนึ่งคันไอ้มิชลีนเนี่ยปี 57 คันนี้ปี 57 อันนี้จะเป็นสแกนเนียนะคะ เป็นจดทะเบียนในปี 2548 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 850,000 บาทนะคะ รวมเก็บสีเก็บงาน แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ 1 เดือนนะคะ อันนี้จะเป็น 400 แรงม้า 1 เพลาเกียร์ธรรมดานะคะ จดทะเบียนในปี 2554 นะคะ เปิดราคามานะคะ 1,540,000 บาทนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ใครอยากได้ราคาพิเศษนะคะ ต้องมาคุยกันที่หน้าเต็นท์นะคะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ เป็นรถจดทะเบียนในปี 2556 นะคะ เปิดราคามา 1,650,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ คันสุดท้ายเลยนะคะ เป็น Volvo FM 400 นะคะ จดทะเบียนมาในปี 2551 ราคาเปิดนะคะ อยู่ที่ 1,100,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนต่องวดอยู่ที่ 26,000 บาท 5 ปี 60 งวดนะคะ มาชมรถจริงได้นะคะ รถที่นี่นะคะ รถสวยรถดีไม่มีประวัติชน ไม่มีประวัติคว่ำมานะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมคัสซีเดิมหัวเดิมนะคะ ไปชมข้างหน้าเนาะ หรือว่า Isuzu ไปเดี๋ยวจะพาไปดู Isuzu นะคะ Isuzu แล้วก็ Hino นะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นรถ Isuzu ทั้งหมดเลยนะคะ Isuzu Deca GXZ นะคะ 360 แรงม้านะคะ เริ่มต้นกันที่คันแรกเลยนะคะ คันแรกนะคะ ราคาคันนี้นะคะ เปิดมาที่ 1,780,000 บาทนะคะ จดทะเบียนนะคะในปี 2557 นะคะ คันนี้นะคะเก็บสีเก็บงานแล้วนะคะ ว่างนะคะยังไม่มีคนจองนะคะ มาจับมาจองมาลองฟังเสียงเครื่องได้นะคะ คันนี้รถสวยมากเลยนะคะ ทุกคน มาคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนในปี 2563 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 2,430,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ มาดูรถจริงได้นะคะ รถยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วน 2 คันนี้นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2561 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 2,170,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ มาชมจริงได้นะคะ มาขับมาฟังเสียงได้นะคะ รถ 2 คันนี้ 3 คันนี้ยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ ส่วนคันนี้เป็นรถปี 59 นะคะ ติดจองไปแล้วนะคะ รอทำเรื่องอยู่นะคะ
ปี63ไม่ใช่หรอ
ไหน 63 บอกแล้วว่า 63 มันมี 63 1 คัน แล้วก็ 62 เป็น 61 2 คัน ค่อยพูดผิดเหรอ ถูกแล้วมันบอ โอ๊ย ส่วนคันนี้นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2558 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 1,880,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เก็บสีเก็บงานแล้วนะคะ อันนี้เราใส่เขาเอิญอีหยังก็สเกิร์ตเนาะ สเกิร์ตข้างล่างให้นะคะ แถมไปเลยนะคะ เก็บงานให้แล้ว แล้วก็หน้ากระจังนะคะ ใส่ให้เป็นเหมือนปี 60 ขึ้นเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2557 นะคะ รถยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ เก็บสีเก็บงานให้ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนนะคะ มาชมได้เลยนะคะ ส่วน 6 ล้อหัวลากนะคะ ทางเต็นท์เรานะคะ มีน้องน้อยนะคะ อยู่ 2 คันนะคะ อันนี้จะเป็น Isuzu นะคะ 240 แรงม้านะคะ จดทะเบียนในปี 2561 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 1,380,000 บาทนะคะ รถดีรถสวยมากเลยนะคะ อันนี้เลขไมล์2คันนี้อยู่ที่ 202,000 ถึง 204,000 นะคะ ไม่เกินนี้นะคะ มาชมได้เลยนะคะ รถตู้แดงนะคะ อันนี้จะเป็นตู้แห้งนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนในปี 2547 ใช่ไหม ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทใช่ไหม จัดได้เต็มนะคะ อันนี้นะคะมาชมได้เลยนะคะ ใครหารถตู้เล็กๆนะคะ ไปวิ่งงานพาร์ทนะคะ ไม่ได้วิ่งหนักมากนะคะ มาชมได้เลยนะคะ แล้วก็ รถตู้แดงนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ ตัวนี้จะมี ลิฟต์ มีลิฟต์ท้ายนะคะ ไว้ยกลิฟต์นี่คือใช้งานได้นะคะ กดได้นะคะ ไม่พังนะคะ 700,000 เปิดราคา 750,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปีอะไรอะ เดี๋ยวดูหน้าเล่มแป๊บหนึ่งนะคะ คันนี้จดทะเบียนในปี 2556 นะคะ ราคานะคะ 750,000 นะคะ มาดูรถจริงได้เลยนะคะ เรามีฮีโน่ นะคะ ตรงนี้นะคะติดจองแล้วนะคะเดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะคะ อันนี้คือรถที่เก็บสีเก็บงานแล้วนะคะ เราลูกค้ามารับนะคะ เราเก็บสีให้นะคะเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน สองคันนี้นะคะจะเป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2558 นะคะ เปิดราคามาที่ 1,850,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะดันยอดได้นะคะ มาชมรถจริงได้เลยนะคะ ส่วน 2 คันนี้นะคะ จดทะเบียนมาในปี 2559 นะคะ เปิดราคามาที่ 1,880,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เรามี Isuzu นะคะ 2 คันนี้นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ฮะ ไหน อ๋อ คันนี้ปี 57 จดทะเบียนในปี 2557 นะคะ เปิดราคามาที่ 1,780,000 บาทนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานให้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บสีเก็บงานให้ใหม่นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ คันนี้เก็บงานให้แล้วนะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2555 นะคะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 1,650,000 บาทนะคะ คันนี้แถมยางให้ใหม่นะคะ เป็นยางใหม่เลยทั้ง 10 เส้นนะคะ เก็บสีเก็บงานให้แล้ว รถสวยมากเลยนะคะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราจะพาไปชมโซนนู้นนะคะ โซน ของฮีโน่นะคะ ฮีโน่เรามีเยอะมากเลยนะคะ
พูดไปเรื่อย
ว่าไปเรื่อย นะคะ รถฮีโน่ค่ะจด เป็น 344 นะคะ 344 แรงนะคะ 2 เพลาจดทะเบียนในปี 2561 นะคะ แล้วก็คันนี้เหมือนกันจดทะเบียนในปี 2561 นะคะ สองคันนี้นะคะเฮียลดราคานะคะ จากปกติ 2,800,000 นะคะ ลดเหลือ 1,980,000 บาทนะคะ มาชมรถจริงได้เลยนะคะ รถสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ปีใหม่อยู่เลยนะคะ ราคาไม่ถึง 2 ล้านนะคะ ส่วนคันนี้เป็นรถในปี 2559 นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,880,000 บาทนะคะ มาชมรถจริงได้เลยนะคะ รถสวยรถดีนะคะ อันนี้ก็เป็นรถปี 59 เหมือนกันนะคะ จดทะเบียนในปี 2559 เปิดราคามานะคะ 1,880,000 บาทนะคะ รถสวย รถสภาพดีนะคะ ฮีโน่นะคะ มาชมได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะ จะเป็นซีรีส์ 500 นะคะ 380 แรงม้า 2 เพลานะคะ จดทะเบียนในปี 2556 นะคะ ตัวนี้คันนี้นะคะ เปิดราคามาที่ 1,580,000 บาทนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้ามาชมจริงได้เลยนะคะ เก็บสีเก็บงานให้แล้วนะคะ แล้วก็มี 6 ล้อน้องเล็กนะคะ อยู่ 2 คันนะคะ เป็นฮีโน่วิกเตอร์นะคะ 260 แรงม้านะคะ อันนี้นะคะจดทะเบียนในปี 2561 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 1,380,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมโซนข้างหน้าโซนสุดท้ายนะคะของเต็นท์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ location ข้างหน้าเต็นท์ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะของเรานะคะเดินทางมาไม่ยากนะคะ ทุกคนเราอยู่ติดถนนบายพาสเส้น 331 นะคะ เส้นมาบเอียงนะคะ ทางเข้าท่าเรือแหลมฉบังตรงข้ามกับวัดเขาตะแบกเลยนะคะ ทางเข้าเต็นท์นะคะจะมีป้ายว่าวัดยางเอนนะคะ เข้ามาในซอยได้เลยนะคะ ประตูหน้าเต็นท์จะอยู่ข้างในนะคะ อุ้ย อันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศรอบๆเต็นท์เรานะคะคันนี้นะคะเป็น UD นะคะจดทะเบียนในปี 2500 นะคะ คันนี้จดปี 61 เนาะใช่ไหม ปี 61 60 ราคาเท่าไหร่1,580,000 ปะ 1,580,000 ไหม อันนี้เปิดราคามา 1,580,000 นะคะเป็น 330 แรงนะคะว่างอยู่ 1 คันนะคะมาชมรถจริงได้เลยนะคะส่วนคันนี้นะคะจะเป็น 370 นะคะคันนี้ สวยสภาพนางฟ้ามากเลยนะคะรถ 370 เป็นหน้ากระจังสีดำนะคะจดทะเบียนในปี 2559 นะคะเปิดราคามาที่ 1,980,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ คันต่อมานะคะคันนี้นะคะติดจองไปแล้วนะคะ เป็น 400 นะคะปี 55 นะคะส่วนคันนี้นะคะจะเป็น 440 ปี 58 นะคะจองไปแล้วทั้ง 2 คันเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็น 370 นะคะปี 55 นะคะรอส่งมอบลูกค้าจะมารับวันจันทร์นี้นะคะคันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์คันนี้ใช้เงินรับรถนะคะวันละรถ เพียง 12,000 เองนะคะคันนี้ใช้เงินรับรถถูกน้อยมากเลยนะคะทุกคน มาชมรถจริงได้เราดันยอดให้ได้นะคะลูกค้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ <coughs> ส่วนคันนี้เป็น 440 นะคะติดจองแล้วเหมือนกันเป็นรถปี 58 นะคะกำลังทำเรื่องอยู่ รถ 440 เราจองเยอะนะคะ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ 500 นะคะ 380 แรงม้านะคะ 2 เพลาจดทะเบียนในปี 2558 นะคะราคาอยู่ที่ 1,680,000 บาทนะคะคันนี้เก็บสีเก็บงานแล้วนะคะ ส่วน 3 คันนี้นะคะเป็นซีรีส์ 500 ปี 58 ปี 58 นะคะราคาอยู่ที่ 1,680,000 บาทนะคะ 344 แรงม้านะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 2 เพลานะคะ ว่างอยู่ 3 คันเลยนะคะจัดได้เต็มนะคะลูกค้ามาฟังเสียงก่อนนะคะคือเรายังไม่ได้เก็บสีเก็บงานให้นะคะเดี๋ยวเราเก็บสีเก็บงานให้พร้อมส่งมอบเลยนะคะ ส่วนหางเราก็มีเหมือนกันนะคะ จะเป็นหางพื้นเรียบนะคะ3เพลานะคะ ตอนนี้จะว่างเป็นของ SKT นะคะ สีเขียวนะคะ จดทะเบียนในปี 2557 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ ตัวหางเราจะไม่ได้เก็บสีเก็บงานให้นะคะ หางจะขายตามสภาพนะคะ ลูกค้ามาชมหางจริงได้นะคะ ถ้าเป็นหางต้องมาชมเองนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาต้องดูคัสซีดูพื้นนะคะว่าใช้ได้ไหม อันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศรอบเต็นท์ของเรานะคะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิป
ขึ้นหน้าป้ายด้วย
ใช่แล้วเราจะไปหน้าป้ายกันนะคะ หางใหม่เราก็มีนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหางยี่ห้อวาฟานะคะ รับทำนะคะ มีหางก้างแล้วก็หางพื้นเรียบนะคะ จะทำเป็นหางสามเพลานะคะ อันนี้คือหางใหม่นะคะ หางน้ำมันนะคะ ว่างอยู่1หางนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นหางน้ำมันปี 53 นะคะ 50,000 ลิตรนะคะ 6 ช่องโหลดนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ยี่ห้อฟูคอนนะคะ
นั่งหน่อย
อันนี้จะเป็นบริเวณที่เรารับรองลูกค้า เช็ดถูทุกวันนะคะ ลูกค้าไว้ใจได้เลยนะคะ มาออกรถที่ไอยรานะคะ ปลอดภัยห่างไกลโควิดนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะ ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราปิดคลิปกัน ตรง มันโดนแสงไหม ก่อนจากกันวันนี้นะคะอยากจะฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับช่องไอยรา มอเตอร์ Channel ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะคะ เราจะทำคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ รีวิวรถสวยๆนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ แต่ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ ส่วนเบอร์โทรนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หรือว่า ปักหมุดนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะ ลากันไปแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย